นี่จะบอกว่าต้องบอกว่ามาทั้งครอบครัวเลย ศิลปินครอบครัวแล้วกันนะ พี่แต่อาสยามนะครับผมแล้วก็พี่ต่ายด้วยแล้วกันนะใช้เรียกพี่แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็น้องกิตนะฮะนี่คุณแม่ครับผมไม่รู้เลยครับเยอะ
พี่สาวคนโต
เอาพี่สาวคนโตใช่ไหมฮะ
พี่สาวคนโต
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
ตื่นเต้นมากค่ะ เป็น เป็น เป็นการร้องเพลงที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าหนึ่งคือ เอาตรงๆคือแต่ไม่เคยค่อยได้ขึ้นเวทีร้องเพลงของแม่ผึ้งเลย
อืม
แล้วทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นกระแตร้องเพลงแนวแบบช้าๆ เพลงของแม่ผึ้งด้วย แต่จริงๆหนูว่าแบบมีแม่ผึ้งเป็นแม่อีกคนนึงเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ขอบคุณพี่หนึ่ง ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ที่ให้โอกาสแล้วก็นึกถึงหนู แล้วโทรมาแบบว่าแต่เรามาร้องเพลงแม่ผึ้งกัน หนูไม่ปฏิเสธเลย หนูแบบจริงเหรอพี่หนูอยากไปมาก เพราะทุกปีแต่ไม่เคยได้ขึ้นเวทีไหนกับกับเขาเลย
ครับ
เป็นครั้งแรก แล้วทีนี้แต่ก็เลยแบบพี่หนึ่งหนูเอาหนูเอาแม่กับต่ายกับน้องน้องไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย พี่หนึ่งก็มาเลยมากันร้องเพลงสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่พี่ร้องเพลงหวานดีนะผมเคยฟัง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ของแม่ผ่องศรีในรายการนั้นก็โอ้โห
อะไร
อ๋อ
ใช่หลาย
อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณมากมากเลย
รายการเหมือนกัน ต้นฉบับดีครับผม
นี่ไงคะต้นฉบับปกติเนี่ยแม่ไม่ได้ร้องมาเกือบยี่สิบปีนะแม่เนาะตั้งแต่มีหนูก็แม่ก็เลิกร้องเพลงไปแล้วก็วันนี้ก็ลุ้นมากเพราะเพลงที่ได้ก็คือว่าธรรมชาติโหด
<chuckles> ใช่ๆ
<laughs> โหดมากลุ้นมากแล้วตื่นเต้นก็ซ้อมเอาจริงเราไม่ค่อยมีเวลาซ้อมหรอก
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เตรียมตัวมากกว่า
ครับ
เพราะมันเพราะเพิ่งรู้เลย
เพราะเวลาเวลาเรามีเราเรารู้ปุ๊บก็เราเตรียมตัว แต่ว่าเราเป็น
ครับผม
ค่ะ
เป็นแฟนพุ่มพวงอยู่แล้ว
แม่พึ่งอยู่แล้วก็
อ่า
ชอบทุกเพลง
น้องต่ายล่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูนี่ตื่นเต้นมากเลย ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยร้องเพลงช้าด้วยซ้ำเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่แต่ก็จะเล่นแล้วก็ส่วนใหญ่จะตลกมากกว่า
โอ้
วันนี้พอมาร้อง
คนจะไม่ค่อยค่อยฟังกระต่ายร้องนะแต่วันนี้แบบ
ใช่แต่ว่าวันนี้คือเป็นเพลงที่ตื่นเต้นเพราะไม่เคยร้องนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย
ของพวกเรา
เป็นเป็นเพลงนี้หนูไม่เคยร้องขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนเลยค่ะ
ปกติ ใช่
ครับผมอยากจะบอกว่าครอบครัวนี้ครบจริงๆนะฮะนักเต้นก็มีนักร้องก็ครบเลย
ใช่เต้นกันเป็นหมดเลย
นะต้องขอบคุณนะครับพี่กระแตอาสยามแล้วก็น้องต่ายแล้วก็น้องกฤษแล้วก็คุณแม่มากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็อีกหนึ่งสาวนะครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของราชินีลูกทุ่งนะครับน้องแก้มเดอะสตาร์นี่เอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บผม
ตัวสวยมากเลยตัวจริง
แต่งหน้านะคะ
ไอ้
เรา
<laughs>
ยา
สวยเหมือนกันเพราะว่าเรามั่นมีความสุข
เออถูกถูกถูกพูดถูก
มาร้องเพลงให้แม่ผึ้งเราต้อง
ครับผม
ใช่
ต้องแบบเต็มที่
รู้สึกยังไงได้บ้างครับว่าได้มาร่วมงานในครั้งนี้ของแม่ผึ้งครับ
โอ้โฮ เป็นเกียรติค่ะ จริง ๆ จริง ๆ แก้มอะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนเพลงแม่ผึ้งมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ร้องเพลงแม่ผึ้งได้ตั้งแต่เด็ก เราร้องลูกทุ่งมาก่อน ตั้งแต่เด็กอยู่วงลูกทุ่งก็จะได้ร้องเพลงไม้ขันหมาก
อ๋อ
อืม
แต่ละเพลงที่เราร้องหัวใจถวายวัด ประกวด อะไรอย่างเงี้ยตลอด
โห เพลงนี้แบบยากมากเลยนะ
ใช่ แต่ตอนเด็กมันโอเคไง
แต่คือแบบต้องยอมรับนะเพราะว่าสามารถแยกสตริงลูกทุ่ง
ค่ะ
พอร้องลูกทุ่งก็ไม่ติดสตริงเลยพอร้องสตริงก็ไม่
ก็มีบ้างค่ะ บาง มันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเลย
ไม่หรอกนี่เขาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแบบโอ้ยต้องแบบอืม
ไม่ๆ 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 อย่าพูดอย่างงี้นะคะ
<laughs>
ทุกคนเป็นทุกคนเป็นสไตล์ของตัวเองค่ะแก้มแค่ว่าแก้มชอบหลากหลายสไตล์
ไม่ว่าจะแนวไหนต้องได้ เออถูกต้อง
แล้วแก้มเรียนรู้
อืม อ
แล้วก็
ืม
ชอบมากกว่า ไม่ไม่ไม่มีอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรเลยค่ะ
ครับ <chuckles>
ไม่เอาเดี๋ยวหนูไม่เอา
เฮ้ย
<chuckles>
หนู
<chuckles>
แล้ว
เป็นหนู
น่ารัก
ช่วงนี้จะ
เป็นแก้ม
อันดับ หนึ่ง
มี
เฉยๆ
ในใจพี่แล้วกันเออเลิศนะ <chuckles>
โอ้ยขอบคุณค่ะ โอเคนี่โอเค
แล้วช่วงนี้จะมีผลงานซิงเกิลอะไรใหม่ๆไหมครับ
อ่ามีค่ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปอัดเป็นเพลงละครค่ะ
อ๋อเพลงละคร
เป็นเพลงละครแต่ว่ารอติดตามนะคะแล้วก็กำลังทำเพลงของตัวเองอยู่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่เป็นอันนี้ก็คือ ตอนนี้เราเราโควิดหยุดกันนานใช่ไหมคะ
อา
ก็เลยก็เลยทำเองบ้างอะไรบ้างตอนนี้
ครับ
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่
อ๋อยังบอกไม่ได้นะครับผม
ใช่เพราะว่ายังไม่เสร็จไม่กล้าพูด
อ๋อ
ใช่ ต้องรอให้เรียบร้อยก่อนใช่
<chuckles>
เดี๋ยว
ไหม?
ครับผม
พอพูดไปแล้วไม่ออกมาสักทีคนก็จะแบบเมื่อไหร่จะออกจะแม่อะไรอย่างเงี้ยจะโดน
อ๋อ
รอนะ ฉันรอเธออยู่อย่างงี้
อีก อะไรอย่างนั้น
แล้ววันนี้มาร้องเพลงอะไรคะ?
ร้องเพลงโลกของผึ้งค่ะ
โอ้โฮ
อืม
แล้วก็ร้องเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ร้องกับน้องเกดน้องสาวแก้มมาด้วยก็เลย
อ๋อ อ๋อ
คือเพลงเนี้ยเกดประกวดตั้งแต่เด็ก
น้องเกด น้องเกดก็เป็นหนึ่งในคน
น้องเกด
น้อง
ที่ประกวดด้วยใช่ไหม?
ใช่ค่ะแต่น้องเกดประกวดเดอะสตาร์ปีหกค่ะใช่ติดตามเหรอ
ใช่พี่อะ ดูอยู่ ใช่ๆก็ว่าทำไมแบบ
น่ารักพี่นี่ตัวจริง
เฮ้ย
ใช่ใช่น้องเกดก็ร้องด้วยแล้ว
เห็นอยู่ คุ้น ๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ร้องอีกเพลงหนึ่งเงินน่ะมีไหมค่ะ
อ๋อโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับแก้มเดอะสตาร์ด้วยนะครับที่ได้มาพูดคุยกันครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ยินดีมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ